ท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการคนหาเรื่อง ผมพยายามหาเรื่องซึ่งสังคมให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้ ก็พบข่าวช็อกนะครับว่า หญิงลีช็อกแฟนคลับไลฟ์สดทำพินัยกรรม ถ้าตายจะยกสมบัติมูลค่า 50 ล้านให้ใคร พร้อมกับรับชมคลิปของคุณหญิงลีที่ไลฟ์สดด้วยนะครับ ทำเอาแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์ห่วงใยกันอยู่ไม่น้อย หลังจากที่หญิงลีศรีจุมพล อัดคลิปทำพินัยกรรมผ่าน Facebook ส่วนตัว พร้อมระบุว่าทรัพย์สินทั้งหมดยกให้ใครบ้าง อีกทั้งยังฝากให้บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีช่วยเป็นคนจัดการให้ โดยหญิงลีเผยว่า เป็นเช้าที่เงียบเหงา ตัดสินใจประกาศเรื่องทรัพย์สินที่มีอยู่ให้เป็นพินัยกรรมในอนาคต ถ้าหญิงลีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ขอประกาศยกบริษัทหลั่นล้ากรุ๊ปให้เป็นสาธารณกุศล ให้มูลนิธิเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ไม่มีกำลังเลี้ยงได้อยู่อาศัย โดยฝากเรื่องให้บุ๋มปนัดดาเป็นคนจัดการ เพราะเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือที่จะดูแลในอนาคต ในส่วนรีสอร์ทหญิงลีลันล้ามูลค่า 20 ล้าน ก็ให้ขายทอดตลาดเพื่อนำเงินเข้ามูลนิธิหญิงลีเพื่อเด็กกำพร้าที่สายไหม ขณะที่เผยว่า พ่อแม่จะได้เงินจากการเสียชีวิตของตนเอง 10 ล้าน จาก Wisdom ทำประกันชีวิตไว้ รถยนต์ทุกคันที่ไม่มีงวด และบ้านอีก2หลังที่อยู่เขตสายไหม ความตายอยู่ใกล้ตัวด้วยอุบัติเหตุหรือโควิด หรือความเจ็บปวดใดๆก็แล้วแต่ ถ้าวันนี้ยังมีชีวิตก็ขอดำเนินทุกอย่างต่อไป แต่ถ้าเสียชีวิตด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม ก็ขอให้ทรัพย์สินมูลค่า 50 ล้าน เกิดประโยชน์กับเด็กทารก ยากไร้ที่พ่อแม่ไม่มีกำลัง ก่อนเผยว่าไม่รู้จะหาเงินไปทำไมอีก ที่ทำทุกวันนี้เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายตอนเป็นเด็ก ตอนเด็กยากจนขาดแคลนทุกอย่าง วันนี้ก็แค่เติมเต็มให้ตัวเองได้ใช้ ได้อยู่ในจุดที่ตัวเองไม่มี และถ้าวันหนึ่งตายไป ทรัพย์สินที่หามาได้ก็จะเป็นของคนอื่น พ่อแม่เราไม่ทิ้งแน่นอน วันนี้ที่มีจุดอิ่มตัวมากมายหลายอย่าง ครอบครัวก็ไม่มี ลูกก็ไม่มี แต่ถ้าเมื่อใดมีลูกก็อยากให้ลูกทำมาหากินเป็น ต้องประกอบสัมมาอาชีพเป็น ลูกอาจได้รับมรดกในวันที่เรามีลูก แต่ไม่ใช่ลูกสมบัติเรากิน
ขาย
วันนี้ที่อัดคลิปไว้เกิดความสบายใจว่าถ้าตายไป สมบัติจะไปไหน จากเด็กที่ไม่มีอะไรเลย ก่อนหญิงลีจะดังลำบากมาก มีทองติดตัวบาท2บาท ก็เที่ยวเข้าโรงจำนำเพื่อหมุนใช้จ่าย เพื่อไม่เดือดร้อน เพื่อให้เราไม่เดือดร้อนคนอื่น แต่วันนี้ทุกอย่างที่มันมีมาด้วยแรงใจประชาชน ด้วยความเมตตาผลักดันของเจ้านาย ครูเพลง จากแรงกายตัวเอง จากร่างกายที่พ่อแม่เลี้ยงมา มันได้มากเกินที่คนหนึ่งจะใช้จ่าย เงินสดก็ไม่ได้มีเยอะหรอก เอามาลงก่อสร้างทั้งหมด แต่ไม่ได้เป็นหนี้ธนาคาร ไม่มีใครมายึดทรัพย์ คิดว่าสิ่งที่พูดมาจะเกิดประโยชน์แก่จิตใจหญิงลี ไม่ติดค้างคาใจว่าถ้าตายไปจะเป็นยังไง วันนี้ขอทนายที่มีใจกุศล มาร่วมดูแลตรงนี้ ฝากพี่บุ๋มปนัดดามาดูแลตรงนี้ ฝากสื่อที่เข้าใจหญิงลี อยากเป็นสื่อกลาง ดูแลตรงนี้ร่วมกัน ขอบคุณสำหรับคนที่เคยดีต่อกัน และขอให้ชีวิตหญิงลีปรารถนาให้ตัวเองสบายใจและมีความสุข โดยแฟนคลับได้เข้าไปคอมเมนต์ห่วงใยหญิงลี จะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า พร้อมแนะให้ไปหาหมอดีกว่า เพราะหวั่นว่าอีกฝ่ายจะคิดสั้นในอนาคต ขอเชิญชมคลิปที่หญิงลีได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook ของตัวเอง และขอบคุณ Facebook ของหญิงลีด้วยที่อนุญาตให้นำคลิปนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ
สวัสดีเช้าวันที่ 25 มกราคม 64 เช้าที่เงียบเหงาและการตัดสินใจประกาศ พูดถึงเรื่องทรัพย์สินที่มีอยู่ให้เป็นพินัยกรรมในอนาคต ถ้าหญิงลีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใดๆก็ตาม หญิงลีขอประกาศ จะยกบริษัทละลากรุ๊ปให้เป็นสาธารณกุศลในส่วนของการเป็นมูลนิธิให้เด็กกำพร้าที่พ่อแม่ไม่มีกำลังเลี้ยง ได้อยู่อาศัยโดยฝากเรื่องให้พี่บุ๋มปนัดดาเป็นคนจัดการ ที่จะเป็นธุรกรรมในส่วนของความน่าเชื่อถือและบุคลากรที่จะดูแลในอนาคต บ้านเลขที่ 14/15/14/16 14/17 3 คูหา 6 ชั้น 1 บันได คงจะได้ประโยชน์มากมายกับเด็กแรกเกิดที่พ่อแม่ไม่มีกำลังเลี้ยง ในส่วนของรีสอร์ทหญิงลีลันลามูลค่า 20 กว่าล้าน ก็ขายทอดตลาด เพื่อที่จะนำเงินเข้ามูลนิธิหญิงลีเพื่อเด็กกำพร้าที่กรุงเทพที่สายไหม ส่วนพ่อแม่จะได้อะไร พ่อแม่ก็จะได้เงินจากการเสียชีวิต 10 ล้าน พ่อแม่จะได้เงิน 10 ล้านจาก Wisdom กสิกรที่หญิงลีทำประกันชีวิตไว้ และรถยนต์ทุกคันที่ไม่มีงวดนะคะ แล้วก็บ้านอีก2หลังที่อยู่ติดกันกับลันลากรุ๊ปที่อยู่เขตสายไหม
และที่นาแปลงใหม่ และที่ดินที่หมู่บ้านโนนตะค้อ
วันนี้ก็รู้สึกอยากพูดอะไรออกไป เพราะว่า ความตายมันอยู่ใกล้ตัวทุกคน ทุกคนสามารถตายได้ด้วยอุบัติเหตุ ด้วยโควิด หรือว่าการเจ็บป่วยใดๆก็แล้วแต่ ในวันนี้ถ้าเกิดว่าหญิงลียังมีชีวิตอยู่ ก็ขอดำเนินทุกอย่างต่อไป แต่ถ้าหญิงลีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ขอให้ สิ่งที่หญิงลีหามาทั้งหมดมูลค่ามากกว่า 50 ล้านนี้ ขอให้เกิดประโยชน์กับ เด็กทารกยากไร้ที่พ่อแม่ไม่มีกำลัง มาฝากเลี้ยงไว้เมื่อเขาโต ก็มาเอาเขาไป ก็ต้องมาให้ความรักเขาเรื่อยๆ ฝากผู้ใหญ่ ใจดี ร่วมกันเป็นจิตอาสาดูแลจุดนี้ช่วยหญิงลี เพราะว่า หญิงไม่รู้ว่าหญิงจะหาเงินไปทำไม ไม่รู้จะหาเงินไปทำไมอีก ที่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อเติมเต็ม ในสิ่งที่ ขาดหายตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กหญิงลียากจน ขาดแคลนทุกอย่าง ในวันนี้ก็แค่เติมเต็มให้ตัวเองได้มี ได้ใช้ได้อยู่ในจุดที่ตัวเองไม่มี และถ้าวันหนึ่ง ตายไป ทรัพย์สินที่หามาได้ มันก็จะเป็นของคนอื่นที่ไม่ได้หา พ่อแม่เราไม่ทิ้งแน่นอน พ่อแม่ไม่อดกินไม่อดใช้ ลูกยังไงก็คือลูก พ่อแม่ยังไงก็คือพ่อแม่ คนที่ร่วมหาร่วมสร้าง รู้อยู่แก่ใจทั้งหมด ไม่เคยเอาเปรียบใคร การจ้างงานที่ผ่านมา ทุกคนได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งหมด ไม่เคยทอดทิ้งใคร แต่ในวันที่เราได้ดิบได้ดี เราเรียกหาทุกคนเข้ามาอยู่มากินมาใช้ หยิบยื่นให้ทุกอย่าง ย้อนหลังกลับไปเมื่อเราลำบาก วันที่ไม่มีใคร เดินตอกต่อยเข้าไปหางานทำ เอาร่างกาย เอาความสามารถเข้าไปของานทำ เพื่อที่จะหา กลับเข้ามาสู่ครอบครัว แต่ในวันนี้ ที่มันมีจุดอิ่มตัวมากมายหลายอย่าง ครอบครัวก็ยังไม่มี ลูกก็ยังไม่มี แต่ถ้าเมื่อใดมีลูก ก็อยากให้ลูกทำมาหากินเป็น ลูกจะไม่ได้มาครอบครองสมบัติ อย่างเอิกกระเริก แต่ลูกจะต้องประกอบสัมมาอาชีพเป็น ลูกอาจจะได้รับ มรดกที่แม่ให้ ในวันที่เรามีลูก แต่ไม่ใช่ว่าลูกจะมาขายสมบัติเรากิน มันก็ไม่ถูก ดังนั้นวันนี้ที่อัดคลิปไว้ เกิดความสบายใจ เกิดความสบายใจว่าถ้าเราตายไปสมบัตินี้จะไปไหน จากเด็กที่ไม่มีอะไรเลย ก่อนที่หญิงลีจะดัง ลำบากมาก มีทองติดตัวแค่บาทหนึ่ง2 บาท ก็เที่ยวเข้าโรงจำนำ เพื่อที่จะหมุนใช้จ่าย เพื่อที่จะไม่เดือดร้อน เพื่อที่จะไม่ให้เราไปเดือดร้อนคนอื่น แต่ในวันนี้ ทุกอย่างที่มันมีมาด้วยแรงใจประชาชน ด้วยความเมตตาผลักดันจากผู้ใหญ่ จากเจ้านาย จากครูเพลง จากแรงกายแรงใจตัวเอง จากร่างกายที่พ่อแม่เลี้ยงมา มันเกิน มันได้มากเกินที่คนคนหนึ่งจะใช้จ่าย แต่เงินสดก็ไม่ได้มีเยอะแยะหรอกค่ะ เพราะว่าเอามาลงในการก่อสร้างเป็นเงินสดทั้งหมด ก็ไม่ได้เป็นหนี้ธนาคาร ก็ไม่ได้มีใครมาทวงถามยึดทรัพย์อะไรนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่พูดมาในวันนี้ก็คงจะเกิดประโยชน์ แก่จิตใจหญิงลี ที่จะทำจะสร้างต่อไป แต่ไม่ติดค้างคาใจว่าถ้าฉันตายไป มันจะเป็นไปยังไงวันนี้ ขอทนายที่มีใจกุศลมาร่วมดูแลตรงนี้ ฝากพี่บุ๋มปนัดดามาร่วมดูแลตรงนี้ ฝากสื่อทุกท่านที่เข้าใจหญิงลีและอยากเป็นสื่อกลาง ตรงนี้ร่วมดูแลร่วมกันนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่เคยดีต่อกันนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตหญิงลีอยู่ในทุกวันปัจจุบันและอนาคต ได้มีความสุขกายสบายใจแค่นั้น ไม่ได้ปรารถนาจะร่ำรวยฟุ้งเฟ้อหรือใช้ของเวอร์วัง แต่อยากมีความสุขที่ตัวเองทำมา ที่ตัวเองสร้างมา ทดแทนความทุกข์ความจนในอดีตแค่นั้นนะคะ สิ่งไหนที่หญิงลีขาดตกบกพร่องกับใคร ก็อยากไปเติมเต็ม สิ่งไหนที่ใครไม่เข้าใจ ก็ไม่ได้ปรารถนาให้ใครมาเข้าใจหรือมารัก แค่ปรารถนาให้ตัวเองสบายใจและมีความสุข ขอบคุณมากมายค่ะ